ครับกลับเข้าสู่ ช่วงที่ 2 ของรายการเสียงจากสายลม Special นะครับก็ยังพบกับพวกเรานะครับทุกเที่ยงวันอาทิตย์นะครับก็มีพิธีกรทั้ง 3 ท่านเช่นเคยนะครับคุณอ้ำคุณก๊อฟแล้วก็ผมบกโป้สุวัชชัยลีสุจริตกุลนะครับก็กลับมาช่วงที่2นะครับเราไปพักดื่มน้ำนะครับมาก็ มาอัปเดตกันต่อนะครับอ้ำกับก๊อฟครับผม
ครับผม
เป็นไงช่วงแรกเราคุยกันเรื่องของแบรนด์
ฮะ
ผมชอบมากเลยนะครับแบรนด์หนึ่งที่ต้องบอกว่ายอมรับใน4ใน 10 แบรนด์เอาอย่างนี้ดีกว่าทั้ง 10 แบรนด์เนี่ย ให้ก๊อฟเนี่ยก๊อฟคิดว่าแบรนด์ไหนที่เป็นในดวงใจของก๊อฟแล้วกัน
คือถ้าถามผมนะ
ฮะ
ผมชอบ Google
Google นะ
นะแต่รัก Apple
แต่รัก Apple คุณ
เออผมเป็นผู้ชายสองใจ
ผู้ชายสองใจโอเคดีมากเป็นคนดีนะครับก็คือ
นะครับ
Google กับ Apple นะฮะแต่ถ้าเกิดให้เลือกที่สุดแล้วล่ะ
ใช่ ถ้าเลือกที่สุดเลย
ในใจเลย
ในใจเลยผมชอบเดล
โอเค
เปลี่ยนไหมงงไหม
งงสลับ
งง
เออก็พี่ถามว่า
ร่างมากเลย
ฮะ
โอเค
สองแบรนด์นี้อยู่ในนี้แต่ถ้าถามว่าชอบแบรนด์ในใจ
สองแบรนด์ในนี้ ในใจ
ชอบเดล
ชอบเดล
เพราะว่าชอบวิสัยทัศน์ของไมเคิลเดล
โอเคครับอ่ะคุณล่ะครับ
อ่า
ใน10แบรนด์นี้ก่อนอันดับแรกถ้าอยู่ในนี้
ผมชอบโคคาโคล่านะ
อ๋ออร่อยดี
มันไม่เชิงนะนะครับพี่คือนึกออกมาว่าพี่ขายเพียงแค่
อืม ครับ
ขวดละ
อืม
10กว่าบาท
นะ
โอ้ยก็เดี๋ยวนี้เขาขวดแพงก็มี
น้ำ 20 บาทอะไรเงี้ยแต่คุณสามารถสร้างแบรนด์ตัวเองแล้วมียอดขาย
ครับ อืม
ได้ถึงขนาดเนี้ย
โอ้โห
จากคุณไม่ได้ขายเป็นหลักหมื่นนะหลักพันเพราะการตลาดบางคนว่าคุณควรจะขายของหลักหมื่นเพื่อให้ได้กำไรหลักพัน
ครับผม ฮะ
ขายของหลักล้านเพื่อให้ได้กำไรหลักแสนแต่นี่ก็ขายของหลัก10
ครับ
บาทเพื่อให้แค่หลักหน่วยแต่เขาสามารถยืนหยัดอยู่บน
อืม
อันดับ1ใน3ได้ผมว่าเขาเจ๋งผมว่าก็ควรที่จะมองและศึกษา
อือหือแจ๋ว ครับผม ใช่ครับส่วนผมเองเนี่ยผมเรียนตรงๆผมก็ชอบ IBM นะเพราะ
ครับ
อืม
ว่า
บิ๊กบูบิ๊ก บู
Big Blue คืออย่างนี้ฮะก็อย่างที่ก๊อฟบอก
บิ๊กบู คนแก่ๆเก่าๆเขาชอบกัน
อ่าใช่
คนแก่ๆเก่าๆแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเหมือนกับว่า อาจจะมีปัญหา
ครับ
อืม
นะครับแล้วทำไมเหมือนจะซาลงไปแล้วสุดท้ายเขาสามารถพลิกวิกฤต
คือ ช่วงนั้นกระแสคนเขาเรียกว่าในประเทศไทยเนี่ยคือฮา
อืม ครับ
หยุดเลย
มากเพราะว่าช่วงนี้เป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์
อืม
ครับ
ไอที
ครับ
ก็มีการมีต่างๆนานานะ
ครับ
อืม
แต่ว่าวันนี้ก็ทรงแล้ว
ส่งแล้วก็เริ่มพัฒนาขึ้นนะครับมีการไปซื้อบริษัทนู้นบริษัทนี้นะครับก็เข้ามาด้วยนะครับทางด้าน
อืม
Enterprise มีครบทุกรูปเลยไม่ว่าจะเป็น Server Storage
ฮะ
Security กำลังพัฒนาอยู่
อืม
นะครับแล้วก็มี Cloud
ครับ
ผมถึงบอกว่าผมเองถามว่าทำไมผมชอบ2แบรนด์ในส่วนของ
ครับ อ่า
Google ก็คือวิสัยทัศน์ในการพัฒนาไอเดียเขามีไอเดียตั้งแต่การเลือกเฟ้นพนักงานแล้ว
ครับผม ครับ
การใช้เขาเรียกว่ากลไกในการพัฒนาไอเดีย
อืม
นะครับที่ต่อยอดได้เร็วมาก
อืม
ครับ
ฮะ
ในส่วน Apple เนี่ยผมชอบในเรื่องการใส่ใจเรื่องดีไซน์
อือฮึ
อ่า แต่
พอพูดถึง Google นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ขึ้นมาผงาดอันดับหนึ่งเป็นบริษัทที่น่าทำงานที่สุดในโลก
อือฮึ ครับอ๋อถ้าเป็นอันดับหนึ่งในสถานที่ที่น่าทำงาน
ใช่สถานที่ที่น่าทำงาน
ผมเคยเห็นเหมือนกับว่าเป็น ในห้องทำงานเขาอะสวยนะโอ้โหบางทีมันเขาตกแต่งนี่
อ่าฮะ
มีไอเดีย
แบบสุดยอดนะเออ
มาก
เขาบอกว่าเฉพาะโต๊ะของพวกคนที่ออกแบบพวกต่างๆเนี่ยเขามีออกแบบให้มันเหมาะสมกับการใช้งานด้วยนะ
ครับ
ๆครับ
อืม
กับปรับระดับได้ด้วยนะอย่างสมมติว่าทำงานนั่งนั่งอยู่อยากจะปรับเป็นยืนก็กดปรับให้มันยืนได้
อืม อ้าวเห
อ่า
ให้ปรับให้มันสูงขึ้นไง
รอฮะ อ๋อ
เนี่ยก็แบบมีใส่ใจรายละเอียดมีของเล่นเพื่อคลาย
ใช่
relax ไงเขามองว่า
ฮะ
ไอเดียมันอยู่ที่ปัญหา
อืม
ผมเชื่อว่าเขาคงจะให้แบบพนักงานน่ะ คือหาตัวตนแล้วบางทีตัวเองหาตัวตนตัวเองแล้วไอเดียมันจะเกิด
ของตัวเอง ฮะ
ฮะ
นะครับ
ก็เรียกได้ว่าโอ้โหแบบ
แต่ที่ผมเมื่อกี้อีกอันนึงที่ผมเสริมนิดนึงก็คือในเรื่องของ
ครับ
Dell
ฮะ
ทำไมผมถึงบอกว่าชอบในเรื่องของ Dell อันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คือในเรื่องของไอเดียคนหนึ่งที่ก็มองว่าเขาเปลี่ยนบริษัทตัวเองให้เป็น
อืมอืม ครับ
มุ่งมาที่เชิงธุรกิจ เขาเข้ามาพัฒนาเรื่องของ
อืม
Michael Dell ประกาศว่า
แต่เห็นเขาบอกว่าเขากลับมาเป็นบริษัทจำกัดเหมือนเดิมแล้วนี่ไม่ใช่เป็นไอ้นี่แล้วเนาะ
ใช่ครับ คือกล้ามากเลยนะ
ครับ
จากบริษัทม
ชน
หาชนเปลี่ยนเป็นบริษัทจำกัด
มหาชน
ครับ
เออ
แล้วบอกวิสัยทัศน์เลยว่าฉันมุ่งตรงไปที่
ครับผม
Cloud Solution มุ่งตรงไปที่
อืม
Solution ที่เกี่ยวกับ Enterprise ที่เป็นการใช้ในเรื่องของ
ครับ
Network
อา
อันเนี้ยน่าสนใจ
ครับผม
ซึ่งที่เราแปลกคือเขาโฟกัสตรงแล้วเหมือนกับ
อืม
Big Blue เนี่ย
บิ๊กบู
โฟกัสตรงเลยพี่
ครับผม
ฮะ
คือถ้าเกิดหาจุดมุ่งหมายตรงเนี่ย
ครับ
อืม
มันจะตรง target
ฮะ
อ๋อครับผม
ทีนี้ต้องฝากผู้ฟังทุกๆท่านไว้ว่าเวลาทำธุรกิจอะไรควรที่จะโฟกัสให้ตรงจุด
ครับ ครับ
เหมือนกับเราชกมวยอ่ะ
อืม
เรียกชื่อให้หน้านิ่งแล้วก็ปล่อยหมัดออกไป
โอ้โฮเห็นภาพเลยครับ
ครับเพื่อที่จะได้
ครับ
ไม่เสียแรง
น็อกเอาต์กันเลย
น็อกเขาเลย
น็อกเอาต์
ใน
คือมัน
เลย
หมัดเดียว
ต้องโฟกัสให้ชัดเจนนะ
ครับผม
บางทีบางคนเนี่ยเขวไงมัน
อืม
เขว
เป๋เอ้ยทิศทางนี้มันเปลี่ยนมันเขาเป็นกระแสนี้หรือเปล่า
อืม
ครับ
แต่ถ้าคุณศึกษาได้ดีกับทิศทางของคุณเองเนี่ย
ครับ
คุณจะรู้แล้วกลุ่มเป้าหมายคุณ
อืม
คอน sumer คุณคือใคร
คือใคร
ครับผม
นะครับ
ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับต่อเนื่องมาจากช่วงเบรกแรกนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ในเบรกที่ 2เรามาคุยเรื่องโซเชียลกันดีกว่านะครับก็เหมือนเดิมนะครับเอ๊ะคือช่วงนี้เนี่ยพี่ได้ข้อมูลจากทาง
ฮะ
Facebook มาโดยตลอดพูดถึงเรื่องของเน็ตไอดอลเน็ตไอดอลเน็ตไอไอ้นู่นไอ้นี่ไม่รู้นะครับก็เลยอยากจะสอบถามนี่คำว่าเน็ตไอดอลเนี่ยในความคิดของอ้ำและก๊อฟนะแล้วก็คุณผู้ฟังเองด้วยผมไม่แน่ใจนะว่าจะรู้จักคำว่าเน็ตไอดอลไหมมันคืออะไรอะไรกันยังไง
อืม ผมรู้แต่ว่าเป็นผู้หญิงหน้าตาน่ารัก
อ๋อทำไมต้องเป็นผู้หญิงด้วยก็ไม่รู้เน็ตไอดอล
ผู้ชายก็มีนะ
มีใช่ไหม
แต่ว่าโดยส่วนมากเนี่ยก็จะมี ที่เราคุ้นหูแต่คุ้นตาก็จะเป็นผู้หญิงซะมากกว่า
เออ
น้องอะไรหลายๆอย่าง
หลายๆคนเลยนะ
นมคุณธรรมอะไรเนี่ย
นมคุณธรรมอะไรพวกนี้
อ่า
ผมว่ามันคือมันเขามีความสามารถอะไรเหรอครับไม่รู้
อย่างที่ผมเห็นก็คือเขาอาจจะน่ารักแล้วก็
น่ารัก อืม
อัพรูปตัวเองแล้วก็มีคนติดตามเยอะ
คือเน็ตไอดอล
เออเน็ตไอดอลความหมายของเน็ตไอดอลคืออะไรอ่ะ
ต้องความหมายก่อนว่าเน็ตไอดอลเนี่ยก็คือคนติดตามในอินเทอร์เน็ต
ครับ
แยกประเด็นเลย
อืม
แยกประเด็น
ก็คือเรามีคนมีแฟนเพจ
อ่า
ถ้าวันนี้ พี่โป้เองนะครับก็เป็นเน็ตไอดอลได้
ครับ อืม
ถ้าพี่โป้มีคนติดตาม
ฮะ
อะไรก็มีการติดตามกิจกรรม
ครับ
เป็นเหมือนเซเลบแหละแต่ว่า
ฮะ
อืม
ต่างที่ว่าเขาดังบนในอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
อ๋อ
ซึ่งเมื่อก่อนดาราหลายคนก็เป็นเน็ตไอดอล
อืมอืมอืม
นะครับ ที่ผ่านมามีหลายท่านนะครับที่โตมาจากเน็ตไอดอลก่อน
ครับ อืมอืม
นะครับแล้วก็พัฒนามาเป็นดารา
อ๋อเออก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าวงการบันเทิงหอมหวนไง
มี แต่ปัจจุบันจะต่างกันนิดนึงเมื่อก่อนเนี่ยคนที่พัฒนาจากเน็ตไอดอลนะครับ
ครับ
มาเป็นดารา
อืม
โดยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นใช้ในส่วนของหน้าตา
อืม
ครับ
หรือการถ่ายรูปน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายกระแสก็คือเน็ตไอดอลเวอร์ชันใหม่เนี่ย
ฮะ
น่ารักจริงแต่ว่าเป็นน่ารักในส่วนของอัพอึมอะไรเงี้ย
อืมผมว่า
เซ็กซี่เซ็กซี่อะไรเงี้ยครับ
เซ็กซี่เซ็กซี่
เซ็กซี่ ก็ทำให้มันอาจจะดูผู้ใหญ่หลายท่านอาจจะรู้สึกว่า มันเหมาะสมหรือเปล่า
ครับผม
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่กระแสโซเชียลมันก็โตขึ้นในปี 2014 ที่ผ่านมา
อ๋อ จริงหรือเปล่าครับที่เขาบอกว่าการที่คุณอยากจะเป็นเน็ตไอดอลเนี่ย คุณจะต้อง มีรูปร่างเซ็กซี่นะครับแต่งตัวหวือหวาโชว์รูปโชว์หน้าอกโชว์นู่นโชว์นี่อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าไม่
มันจะเป็นกลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับต้นแบบที่แปลกๆไหมสำหรับ คนที่ดูโซเชียลอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าสำหรับอ้ำแหละครับเอาถามอ้ำน้องอ้ำก่อนเลยกัน
อืม อืม
จริงๆผมก็มีเน็ตไอดอลในส่วนของผมก็คืออย่างเป็นอาจจะเป็นแบบคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยี
อ่า ครับ
ครับอย่างแบบอ่ะ ดูว่าเขาถนัดทางด้าน gadget เป็นแบบว่าผู้แนะนำมือถืออะไรเงี้ยื
อืม อ ม
ก็คอยตาม
เหมือนบล็อกเกอร์
คล้ายๆบล็อกเกอร์อย่างนั้น
อืม อ๋อเออ
ครับ
จริงๆผมว่าเน็ตไอดอลเนี่ยมีหลายความหมายครับ
ฮะ
ใช่อยู่ที่คน
ทางพี่โป
ครับ
มอง
มันมองว่าสมมติว่าเน็ตไอดอลจริงๆมันมีแบบเน็ตที่แบบไม่ได้โชว์รูปร่างแต่โชว์ในส่วนของ
ครับ
ศักยภาพของตัวเอง
ศักยภาพก็มี
ใช่
อืม
แต่ข่าวมักจะไม่ได้ลงไง
อืม
คืออาจจะไม่มีแฟนเพจเยอะอาจจะมีไม่ได้มีการลงข่าว
ฮะ ครับ
อืม
ไม่มีการทำสื่อเข้าไปในส่วนนี้
อืม
นะครับอาจจะมีคนที่เป็นเน็ตไอดอลที่ถ่ายรูปกับ การอุปกรณ์เล่นกีตาร์อะไรเงี้ย
อ่า
ก็จะมีบ้างไหมคงอาจจะมีแหละแต่เราอาจจะไม่ได้เห็นในสื่อบนโซเชียลมากนะ
ครับ ครับผมก็เล่นกีตาร์บนนั้นนะผมก็เล่นกีตาร์ผ่าน YouTube ไม่เห็นมีคนมาติดตามเลยแต่มีคนนึงเล่นกีตาร์ใส่ชุดชั้นในตัวเดียวทำไมติดตามกันเป็นล้านเลย
อันนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่ากระแส
ครับ
วันนี้เราจะเห็นเรื่องของโลกโซเชียลเนี่ยมันเข้าถึงง่าย
อืม
ครับ
ครับผม
แล้วกลายเป็นว่าบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้คัดกรอง
อืม
มันกลายเป็นว่า อะไรที่เสนอแล้วมีคนดู คนส่วนใหญ่จะเริ่มทำมากขึ้น
ถูก อืม
ครับผม
แล้วก็จะเกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบ
อืม
มันมีตั้งแต่สมัยตอนที่อาจจะปีที่ผ่านมาก็คือเหนียวไก่
ครับผมเหนียวไก่เออ
เหนียวไก่นี่เขาไม่ได้เป็นเน็ตไอดอล
ครับ
แต่ว่าเขาเป็นคลิปไอดอลอะไรกัน
อืม
ฮะ
ที่คนตื่นตาตื่นใจ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มีล่าสุดเนี่ยก็จะมีผมว่าเด็กไทยสมัยนี้มีไอเดียแปลกๆแตกต่างและสร้างสรรค์
อืมครับ
มีทั้งสร้างสรรค์ทั้งบวกและลบนะ
ใช่ครับ
เราจะต้องก็ต้องเป็นผู้ใหญ่แหละครับที่ต้องแนะนำว่าเหมาะสมหรือเปล่า
อา
ล่าสุดผมเห็นคลิปคลิปหนึ่งตลกตลกสนุกสนุกนะ
ครับ
ที่ล้อเลียนตัวอย่างหนังไทยเรื่องหนึ่ง
อืม
ฮะ
อืม
ซึ่งคำภาษาที่เขาใช้เนี่ย
ฮะ
อาจจะเป็นแนวทะลึ่ง
ฮะ 18 บวก
อ๋อ
18 บวก
18บวก
อืม
เขาคงตอนคิดทำเนี่ยคงสนุกไง
ครับ
อืม
แต่มันอยู่บน YouTube
ใช่ครับ
มันอาจไม่ได้ระบุว่าคนที่ดู YouTube เนี่ยอายุเท่าไหร่
ครับ
อืม
คือวันนี้ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยสื่อออนไลน์เนี่ยมันต้องเริ่มจำกัดอายุหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าการมันจำกัดอายุเนี่ยมันถูกจำกัดโดย ผู้ใช้เองมากกว่า
ครับ
ไม่ได้จำกัดจากต้นสังกัด
อืม
อืม
อันนี้ก็อยากจะต้องดูบนโซเชียลแล้ว
ครับ
ว่าจะมีการพัฒนาขนาดไหน
ก็อย่างนี้แหละครับมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะถ้าเกิดว่าพวกเราไม่ช่วยกันที่จะมาคอยปรับจูนตักเตือนกันมันก็จะเกิดสังคมที่มันฟอนเฟะในสังคมแบบใครอัปอะไรก็อัปเลย
ฮะ อืม
อืม
ไม่ได้ใช้
วิจารณญาณ
ในการที่จะดูดีมันเหมาะสมหรือเปล่ามันควรไหมไปอัปรูปโป๊อันนี้พูดตรงๆ
อ่า
ครับ
อัปรูปโป๊บางทีกอดจูบกันบางทีนู่นนี่นั่นผมว่ามันไม่ไหวแล้วนะสังคมแบบนี้ครับ
คือโซเชียลมันมีสองฝั่งนะวันนี้ไหนๆก็เทปต้นปีนะ
ครับ
อา
ก็มีฝั่งที่เราจะเห็นว่าบวกมาเรียนมันมีสองด้าน
ฮะ
ครับ
บวกกับลบคือตอนทำเนี่ยคือสนุก
สนุก
แต่ไม่คิดว่าในแง่ลบเนี่ยมันไปกระทบกับถึงใครบ้าง
ครับ
ครับ
มันจะมีก็มีทั้งสองฝั่งคนเห็นด้วยก็ไม่เห็นด้วยอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ
อา
อืม
แต่สิ่งที่ต้องสำคัญก็คือ
ครับ
ทำออกมาแล้วมันเป็นเชิงบวกในภาพรวมหรือเปล่าอันนี้เป็นสำคัญมาก
อืม
ครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าหลายหลายคนในวัยรุ่นเนี่ยเริ่มไม่ได้มองมาตรงนี้แล้ว
อืม
บวกคือบวกเพราะสนุกไงอันนี้ก็คือคนทำมันบวกสนุกไง
อืม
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 แต่ไม่ได้บวกกระทบไง
ครับ
อืมอือๆๆครับผม
อันนี้น่าต้องคิดนิดหนึ่ง เพราะว่าจะเห็นว่า เรื่องที่ผ่านมาหลายเรื่องนะครับในส่วนของโซเชียลที่เราเริ่มเล่นกันมาก
อืม อืมครับผมก็
นะครับ
เรียกได้ว่าแบบเป็นอย่างนั้นนะครับ Social Media Network อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมฮึ
ก็เน็ตไอดอลนะก็ฝากกันไว้นะครับผม
ครับผม
ฮะ
มาต่ออีกเรื่องหนึ่งดีกว่า
เออ
เป็นเรื่องของอะไรดีครับ
ก็พูดถึงในช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงปีใหม่
ฮะ
อ่า
นะครับก็มีแนวโน้มครับก็หยิบยกมาจาก IDC มาคุยกันเรื่องของ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในช่วงปีนี้
อืมดีเลยครับ
อย่างเรื่องของ Internet of Things อย่างครั้งที่แล้วไปแล้วก็พูดถึงเรื่องของอุปกรณ์
ฮะ
wearable device ด้วย
อืม
นะครับที่ว่าจะมาแรงเลย
อืม น่าสนใจ
เออ
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตอนนี้ถ้าเราไม่ตามเทรนด์ให้ทัน
เออ
ไม่ว่าจะเป็นเราเป็นผู้ผลิตเองหรือผู้ซื้อเอง
ครับ ฮะ
ครับ
ก็ต้องใส่ใจเหมือนกัน
ครับ
อืม
เพราะว่าอย่างสมมติว่าเราจะซื้อของใหม่เข้าบ้าน
อือฮึ
เมื่อก่อนเราซื้อทีวีเนี่ย
สักอย่างหนึ่ง อ่า
ครับ
ทุกคนบอกซื้อทีวีก็พอแล้ว
อะไรก็ได้
อืม
เดี๋ยวนี้ต้องเป็นสมาร์ททีวีหรือเปล่า
แค่
ถูกต้อง
อ่า
พี่ปอ
ใช่ครับ
เมื่อก่อนเรื่องอะไรเรื่องแค่จอขนาด
ขนาด
เท่าไหร่แค่นั้นเองเดี๋ยวนี้โอ้โหเยอะ
เดี๋ยวนี้ สามมิติไหม
LED แบบนู่นนี่นั่น widescreen แบบโค้ง
ครับ อืม
curve
Curve และยังต้อง
แบบโอ้โห
connect กับพวกอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะเป็นสมาร์ททีวีเพราะว่าวันนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตมันเข้ามามีส่วนใน
smart อินเทอร์เน็ตใช่ อืม
ชีวิต
ชีวิต
ของเรามากยิ่งขึ้นมีทั้งอุปกรณ์ทุกอย่าง Cisco เขาเคยพูดเอาไว้นะครับว่าในปี 2020 จะมีอุปกรณ์นะครับในปี 2020 เนี่ยอีกไม่กี่ปีแล้ว จะมีอุปกรณ์ที่ต่อเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้ประมาณ 50,000 ล้านชิ้น
50,000 ล้านชิ้น
อืม
ทุกอย่าง 50,000 ล้านชิ้นเนี่ยจะต่อเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้ โน้ตบุ๊กต่อได้อยู่แล้ว
โอ้
ก็เป็นแผนที่เราเพิ่งเห็นมาล่าสุดเนี่ย
ครับ
ครับ
บลูทูธ
อืม
ออกเวอร์ชัน4.2 มา
อือหือ
เขาก็บอกเลยว่าบลูทูธเนี่ยจะมีการใช้งานมากขึ้น
ใช่
นะครับในปี 2020 อย่างที่บอก
ครับผม
ประมาณ 28,000 ล้าน
โอ้โห สุดยอดเลยทีเดียว
เพราะว่าเขาบอกว่าต่อไปเนี่ยเราจะใช้การแชร์กันมากขึ้น
ครับผม
ครับ
นะครับแล้วอีกอย่างหนึงก็คืออย่างที่เห็นภาพก็อย่างที่บอกเรื่องทีวีนะพี่นะ
ฮะ
วันนี้เราจะเล่นเกมเนี่ย
ครับ
เราเล่นบนสมาร์ทโฟนถ้าเป็นสมาร์ททีวีปุ๊บเราส่งสัญญาณไปเลย
ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปเลยอย่าง
เล่นจอใหญ่
จอใหญ่ไปเลย
ขึ้นจอใหญ่
สะใจกัน
นะครับ
สะใจกว่านะครับแล้ว
ไปเลย
อือหือ
ครับ
ก็แชร์กันได้มากขึ้น
คือครับ Internet of Things เนี่ยก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต
connect กันได้รู้จักกันหมด
connect กันได้รู้จักหมดนะครับ
ฮะ
เดินเข้ามานะครับ เปิดไฟ สั่งเปิดไฟ
อืม
หลอดไฟเนี่ยที่มันมีฝังชิปที่ต่ออินเทอร์เน็ตได้
ครับ
ก็สามารถที่จะเปิดไฟได้ บางทีเราไม่ต้องมาถึงหน้าบ้านด้วย
อืม
เราคลิกอินเทอร์เน็ตมาเลย สั่งให้เปิดไฟก่อนเปิดไฟทางเดินเลยไง
อืม อ่าฮะ
นะ เรามาถึงบ้านจะได้แบบ
เดินปุ๊บไฟปุ๊บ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 โอ้โหผู้หญิงมาด้วยตะลึงเลย
ครับผม ตึ๊ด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 ตะลึงเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าสักพักเปิดไปปุ๊บเจอเมียยืนอยู่หน้าบ้าน
โอ้โห น่าจบเพเลยนะครับผม
หงายหลังเลย
หงายหลังเลย
นะฮะก็คือว่าความที่อินเทอร์เน็ตมันมีอยู่ทุกที่ มันก็เกิดเรื่องของพวกเทคโนโลยีต่างๆที่มาเกี่ยวข้อง
ครับ
พวกอย่างเช่น IPv6 นะที่ต้องมีขยาย
อืม
IP เข้าไปในตัวอุปกรณ์นั้น
ใช่ ตอนนั้นฟังแล้วงงว่าทำไมต้องขยาย IP อ๋อเข้าใจแล้วว่า
ครับ
ครับ
วันนี้อุปกรณ์มันมากจนจริงมากจนเกินไปจริง
ฮะ
ใช่ครับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น
ครับ
เคยเห็นไหมครับตู้เย็น
ผมยังไม่เคยเห็น
ยังไม่เคยเห็นตู้เย็นเหรอก็ไปดูข้างล่างก็มีที่บ้านไม่มีตู้เย็นเหรอครับ
อ๋อ มีครับแต่หมายถึงว่าตู้เย็นที่เป็นระบบ
อ๋ อ
Internet of Things ครับ
ๆก็มันมีหนังภาพยนตร์หลายเรื่องนะ
ฮะ
ครับ
ที่เริ่มพัฒนามาโชว์ให้เราดูว่า
อืม
ในตู้เย็นเนี่ยจะมีอะไรบ้าง
ฮะ
นะ
อืม
จริงๆผมเริ่มงงเหลือเกินแล้วเขาจะใส่อินเทอร์เน็ตเข้าไปในตู้เย็นทำไมอะพี่
ว่าไม่
อ๋ออ่ะก็อย่างนี้ครับ สมมุติว่าวันนี้เนี่ย ถ้าเราเป็นตู้เย็นธรรมดา
ฮะ
วันนี้เนี่ยอ้ำไปจ่ายตลาด
ครับ
แฟนหรือใครก็แล้วแต่ไปจ่ายตลาดคุณแม่
ฮะ
ซื้อเนื้อมาหนึ่งชิ้น
ฮะ
แล้วเราก็ใส่เข้าไปในตู้เย็น
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งลืม เราจะรู้ไหมว่าเนื้อชิ้นนั้นหรือไก่ชิ้นนั้นเนี่ยมันหมดอายุหรือยัง
อ๋อ
เพราะมันถ้าพอเราใส่เข้าไปในเนื้อชิ้นนั้นปุ๊บอุปกรณ์มีเซ็นเซอร์
มีบาร์โค้ดอยู่ใช่เพราะบาร์โค้ดจะระบุวันหมดอายุเอาไว้
ใช่มันเข้าไปข้างในปึ้งวันนี้มีการใส่เข้ามาแล้ววันที่1ยกตัวอย่างวันที่1ปุ๊บ
ครับ ฮะ
ถ้าผ่านไป10วันยังไม่มีการดึงออกจากจุดเดิมหรือไม่มีการดึงเข้าดึงออก มันอาจจะเสียก็ได้ แล้ว 15วันยังไม่กินอาจจะขึ้นราแล้วนะยกตัวอย่างนะครับ
อ่า อ่ามันก็ alarm หรือเตือน
ทำนองนั้น
ครับเออสะดวกดีครับ
อีกอันนึงผมว่ามีไอเดียหนึ่งนะ
ครับ
ที่เราคงจะเป็นหมด
ครับ
อืม
ก็คือการแช่อาหารสดแล้วบนอยู่ช่องฟิต
ถูกต้อง
ฮะ
แล้วต้องมาละลาย
อืม
อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าถ้าต่อไปก็คือเรามีช่องใส่เนื้อ
ครับ
พอเราต้องการ
จะใช้
จะใช้ก็กดละลายตั้งแต่ก้น
ก็กดละลายตัวเอง
มีเป็นไม่ได้ทุก
เออ
อ่า
อย่างทำได้หมด
เห็นไหม
ครับ
มันก็เป็นอยู่ในอินเทอร์เน็ต
ครับ
ความสะดวกสบาย
มันมีอีกอย่างหนึ่งดีกว่า คุณเคยเห็นกระจกในห้องน้ำไหมกระจกที่แบบ
อ่า
อ๋อ
ว่ากระจกห้องน้ำ
อาบน้ำเสร็จแล้วชอบเป็นฝ้าเนี่ย
ผมเห็นในส่วนของคลิปเหมือนกันคลิปวิดีโอ
เออคือเราเข้าไปปึ้งตอนตื่นเช้ามาปุ๊บเขาจะต้องเลือกแหละคุณผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องแต่งหน้าทาปากในห้องน้ำเขาไปดูเลยปึ้งวันนี้เนี่ยกดปุ่ม
ครับ
ขึ้นมายืนตรงจุดนี้น้ำหนักเท่าไหร่บอกเลยขึ้นมาตรงนี้โชว์
อ่า
ควรจะใช้ลิปกลอสหรือลิปสี
อืม
ควรจะแต่งหน้าแบบไหนถ้าไปงานแบบนี้
อ๋อมี schedule ของตัวเองแล้วก็
คือจะคำนวณให้เลย
ใช่
มีการจัด
แล้วก็มีคล้ายๆเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
costume ส่วนตัว
costume หรือไม่ก็เหมือนกับอินโฟกราฟิกเป็นพวกแบบทดลองเลยล่ะให้เราเห็นเลยเราไปทำหน้าอย่างนี้โอเคแต่งสีหน้าอย่างนี้ก่อนที่เราจะแต่งจริงไง
ฮะ ครับ
นะครับพวกนี้มันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตกันหมดเลย
แต่ว่าที่เห็นเลยอย่างที่พี่โป้บอกก็คือที่ผมได้ดูคลิปอันหนึ่งก็คือ
ครับ อืม
แปรงสีฟัน Oral-B
อืมอ๋อเหรอฮะ
ออกมาก็คือออกมาคู่กับทีวี ไม่ใช่กับกระจก
อ๋อเหรอครับ
กับกระจกก็คือการแปรงฟันเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าคุณแปรงละเอียดไหมถูกไหม
ครับ ถูกวิธีไหมอ๋อ
แล้วก็มีข้อมูลเลยว่า
อืม ครับ
ฟันคุณเป็นยังไงบ้าง
ใช่
เนี่ยในการแปรง
อืม
ถูกต้อง
เนี่ยครับมันจะถูกลิงก์กันไปอยู่
แล้วก็เป็นการเก็บข้อมูลสถิติ
แล้ว
ถูกต้อง
อย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ว่า
เราโหลดข้อมูลมาเลยไงเพราะว่าทุกอย่างมันเก็บบนคลาวด์ใช่ไหมเก็บบนคลาวด์อินเทอร์เน็ตเนี่ยทุกอย่างอยู่บนนั้นสมมุติเราอยากรู้อย่าง
อ่า ครับ ฮะ
Oral-B ยกตัวอย่างทันตแพทย์คนนี้แนะนำอย่างไรแล้วก็กดโหลดมันก็ดึงข้อมูลมา
อ่าฮะ
ทำนองนั้น
ใช่ครับนี่เป็นส่วนหนึ่งที่
ครับ
Internet of Things เนี่ยเข้ามาเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน
ใช่
ในเชิงของผู้ใช้
ฮะ
อืม
แล้วหันกลับมาล่ะในเชิงผู้ที่เป็นผู้จำหน่ายหรือผู้ผลิตล่ะ
ครับผม
ควรจะต้องเรียนรู้ไหม
ใช่
เพราะว่าเทรนด์มันกำลังมา
ครับ
อืม
เพราะว่าต้องบอกว่าวันนี้เราพูดถึงบ้านเราคงไม่ได้พูดแค่บ้านอย่างเดียวแล้วเราพูด
ใช่ครับ
ใช่
ว่าเป็น smart แล้ว
ใช่
smart แล้ว smart home
smart คอนโด
ฮะ smart home
smart home คอนโดก็ต้องเป็น
อืม
smart คอนโดถูกไหม
ครับผม
ใช่
ก็มีรปภแบบแต่งตัวดี
ใช่ครับใส่
หล่อ
ใส่
หมวก
ฉลาด
หมวก
กึ้ง
อัปเดตเครื่องแบบมีกระบอง
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น เออโมไฟฟ้า
อ่า
คือ smart home เนี่ยผมเห็นตัวอย่างจริงๆเลยนะครับอย่างทางอันนี้ก็ไม่ได้โฆษณากันแต่เล่าให้ฟังเป็นเทคโนโลยีอย่าง
ฮะ
D-Link นะเขาออกแบบมาสุดยอด คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว storage เรื่องของ
ครับ
network เรื่องของอะไรปุ๊บทำ connect ทุกอย่าง นะครับให้เกิด เขาเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่า connected
อือหือ
ทุกอย่างในบ้าน
อืม
ไม่ว่าจะเป็น IP camera บ้างใครเข้ามาแปลกปลอมปุ๊บบันทึกเอาไว้นะครับ network เชื่อมต่อการมีดูนู่นดูนี่เป็นต้น
ใช่เพราะเนี้ยเพิ่งผ่านมาปีใหม่ที่ผมเราเคยเตือนเราแล้วว่า
ครับ
ออกจากบ้านไป ล็อกแบร์ล็อกดูแลบ้านให้ดี
ครับ
ไม่ใช่ว่ากลับมาปุ๊บของที่
ดูแลไว้ดิ
ของหายหมด
ซื้อมาหายหมด
หายหมดเลยนะครับ
กลับมาบ้านปุ๊บข่าวต่อไปก็ดีดนิ้วปุ๊บทุกอย่างเปิดไฟเปิดหน้าต่าง
มาเลย เนี่ย ครับอุปกรณ์อย่างเงี้ยก็ลงแอปพลิเคชันไปแล้วก็พวกอุปกรณ์ตามบ้านเนี่ยมันถูก
นะครับ
connect ด้วยตัวชิปบางตัวที่ฝังอยู่
ครับ
ประตูก็ถูกฝังอยู่
ฮะ
มาถึงเราก็กดประตูเปิดกดอย่างนี้ปึ้งประตูก็เปิดใช่ไหมครับ
ครับ อืม ฮะ
ผมวันนี้ประตูก็เปิดเองครับพี่
ครับผมทำไมอะครับ
เรียกน้องแดงเปิดประตูให้พ่อลูกตุ้ง
โอ้โหน่ากลัว
โอ้
เออ
นะ
อ่า เปิดเลย
นะ อ่ะก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับในช่วงเบรกที่2ที่มาคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
Net Idol เองเรื่องของ
ฮะ
IoT พวกเรื่องของ Wearable Device
อ่าฮะ
นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่เราจะมาอัปเดตข้อมูลแอปพลิเคชัน
ครับ ครับ
ครับผม
นะครับเอาละครับก็ทั้ง3แอปวันนี้อยากจะใครอยากจะขออนุญาตเป็นคนแรกครับ
เดี๋ยวอ้ำเลยแล้วกันครับ
อ้ำเลยแล้วกันนะครับ
อ้ำเขาชอบมีของเด็ดมาบอก
ครับ
มีของเด็ด
เรานะ
จากประสบการณ์ที่นะครับผม
นะฮะ
ประสบการณ์ที่
ผ่านมาในช่วงปีใหม่เราไปทำงานในช่วงที่นึกออกไหมฮะว่า
ฮะ
สัญญาณโทรศัพท์ down
อือหือ
เรามีแต่ Wi-Fi
อืม
เพราะคนใช้เยอะ
ใช่จะคุยกันในไลน์บางทีก็ช้า delay
ครับ อืม
ผมมีอีกแอปพลิเคชันหนึ่งช่วยทำให้ผมทำงานได้ง่ายขึ้น
โอ้โห
เป็นแอปอะไรครับ
ว่าไปว่าไปครับ
Vozer เป็น
ฮะ
เหมือนแอปพลิเคชันทำให้มือถือเรากลายเป็น Walkie Talkie
อ่ะชื่อว่าอะไรนะ
อืม
Vozer
โอ้โหแล้วเรายังไงอ่ะมันวอกกี้ทอกกี้มันต้องคุยแบบสองคนไหมเหรอ
ก็คือ กดปุ่มแล้วก็พูดแล้วก็คือเราจัดกลุ่มเนี่ยสมมุติเนี่ยผม
ครับ
อ่ะบาร์เทนเดอร์
อืม
ผมเป็นคนไอ้นี่ที่โต๊ะอะไรเงี้ยปุ๊บ
เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟพูดไป
เด็กเสิร์ฟ พอรับออเดอร์ปุ๊บก็พูดสั่งเลยฝั่งนู้นก็ทำแล้วเราก็เข้าไปหยิบเอามาให้ลูกค้า
ครับ อืม
หรือว่า walkie talkie เข้าไปที่ในส่วนของเคาน์เตอร์สั่งอาหารอันนี้เราก็ไม่จำเพราะว่าคนเยอะมากอาจจะไม่ต้องเดินไปจนถึงเคาน์เตอร์เพื่อสั่งอาหารเราก็ walkie talkie เข้าไปก่อนกว่าจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรมันก็ลำบาก
อืม ครับ อืม ครับผม
เพราะถ้าไปซื้อ walkie talkie ตัวหนึ่งหลายๆตัวครบทุกคนก็ไม่คุ้มแต่เรามีสมาร์ทโฟน
ก็ไม่คุ้มนะ ครับผม
แล้วก็เอาแอปพลิเคชันตัวนี้มาใช้
อ๋อฮะ
ก็ทำให้เราใช้แค่ Wi-Fi ไม่จำเป็นจะต้องไปแย่งโทรศัพท์สัญญาณมือถือของใคร
ครับผม อือหือ อือหือ
ต่อให้มือถือล่มในช่วงปีใหม่เราก็ยังสามารถทำงานต่อได้
ก็ยังสามารถทำงาน
ใช้ผ่าน Wi-Fi
โอ้โห
ใช้ผ่าน Wi-Fi
ครับผม
โหน่าสนใจมากเป็นแอปพลิเคชันดีๆที่มานำเสนอกันจากอ้ำนะครับ
ครับ ครับ ฟรี
ครับผม
ตัวนี้บน Android และ iOS ไหมอ่ะถึงอย่างนี้ข้ามแพลตฟอร์มได้ไหมอย่างเช่นพี่ใช้ iOS ในคนหนึ่งใช้
มีครับ ได้ครับ
Android คุยกันได้ไหม
ได้ได้ครับ
ขอให้ผ่านตัวแอปนี้
ได้ครับ
ใช่ครับ
พอโอเค
อือหือเยี่ยมมาก
เยี่ยมมากนะครับก็
ครับ
มาต่อที่ของทาง พี่ใหญ่ก่อนดีกว่าไหมพี่ใหญ่ก่อน
พี่ใหญ่ก่อนนะครับผมก็เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการ relax นะครับใกล้วันเด็กแล้วไง
โอ้โห ใกล้วันเด็ก
อ๋อ
ก็อยากนำเสนอ
มาฝากน้อง
นำมาฝากน้องๆเป็นแอปพลิเคชันสำหรับเด็กๆนะครับไปเล่นเกมกันพี่ก็เล่นเกมเป็นเกมสำหรับสาวกที่ชอบ Star Wars เคยรู้จักเคยดูหนัง Star Wars ไหม
อ๋อแน่นอนครับของลูคัส
ลูคัสฟิล์ม
ขอพลังจงอยู่กับท่าน
ฟีด
เจได
อืม
ขึ้นมาเลย
ผมไม่เคยดู Star Wars
ทำไมไม่ชอบ
ผมเกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันใช่ไหมครับพี่
ผมดู
ถ้างั้นอ่ะแล้วผมไปใครเนี่ยมาเกิดดูทัน
ก็ดูบางเรื่องนะทีนี้ทาง ดีน่าก็กับทางลูคัสฟิล์มก็มาร่วมมือกันนะครับ
ครับ
ผมดู
พัฒนาตัวแอปพลิเคชัน
เกาะเพชรเจ็ดสี
เกาะเพชรเจ็ดสี
อ่ะไม่เป็นไรผมอินเตอร์อันนู้นเขา
คล้ายกัน
local
บ้านๆ local
localize ยอมรับเขาหน่อย
อ่ะ
โอเคเป็น Star Wars Galactic Defense
อือ
ครับ
นะครับก็คุณสามารถได้เลือกได้ว่าคุณจะอยู่ฝั่งเจไดพระเอก
หือ
อ่าครับ
อืม
หรือจะอยู่ฝั่ง Darth Vader
ดาร์ธเวเดอร์ครับ
ก็แล้วแต่แต่ผมเนี่ยเป็นคนชอบอยู่ฝั่ง Dark
ฮะ
ผมก็เล่นฝั่งเนี้ยก็จะมีการสร้างเมืองสร้างฐาน
อืม
ครับ
สร้างป้อมสร้างอะไรไปก็ต่อสู้กันไป
อ๋อ
ครับ
นะครับก็สนุกดีนะครับวางแผน
วางแผนใช้สมอง
แล้วก็มี
ครับ
purchase in app ก็คือว่า
ฮะ
อืม
ต้องซื้อถ้าเกิดว่าใครอยากจะชนะ
อยากเก่ง
ใครอยากจะเก่งต้องรวยก่อน
ต้องรวยก่อนอยู่ในนี้นะครับก็ฝากไปดาวน์โหลดการชื่อ
นะ
Star Wars นะครับก็พิมพ์เข้าไปใน App Store ของ
ครับ
ครับ
ผมโหลดมาใน App Store นะ
อืม
ก็คือ iOS นะครับผมก็โหลดมาส่วน
ครับ
Android ยังไม่ได้ทดสอบแต่น่าจะมีนะครับลองไปเล่นดูนะครับชื่อ
ครับ
Star Wars Galactic Defense สนุกดีนะครับผม
อ่าครับ
แนะนำกันไป ครับต่อมา
อีกแอปหนึ่งครับที่ต้องบอกท่านผู้ชมเลยครับ
ครับ
ครับท่านผู้ฟังด้วยนะครับสองฝั่งเลย
ครับ
สองฝั่งเลย
เพราะว่ามันเป็นแอป Line TV
โอ้โห
โอ้โหไลน์เดี๋ยวนี้ว่ามีทีวีแล้ว
ในตัวนี้เขาจะเป็นแอปที่การลงเข้าไปในส่วนของ Line TV เนี่ยก็เป็นแอปที่ดูในส่วนของทีวี
ครับ
ฮะ
ซึ่งต้องบอกว่ามีหลายรายการที่เราคุ้นหูกัน
ครับผม
อย่างเสือร้องไห้
เสือร้องไห้อร่อยมากเลย
นั่นไม่ใช่พี่มันของกิน
เออไม่รู้
หรือในส่วนของละครอย่างพวกทาง
ครับ
GTH ก็มีเหมือนกัน
ฮะ
อืมอืม
นะครับบางครั้งอย่างพี่โป้บอกว่าพลาดรายการบางรายการ
ครับ ฮะ
เราก็สามารถเข้าไปดูได้
อ๋อแจ๋วเลย LINE TV ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับแต่เราเห็นว่าการตลาดเขาก็จะเน้นเรื่องของสื่อ
ฮะ
ครับ
เพราะว่าเขาขายบนสื่อโฆษณา
ครับ
อ่า
อืม
แล้วเมื่อกี้เป็นอะไรนะ
โวเซอร์ครับ
Vozer ของผมเป็น Star Wars GD แล้วก็นี่คือ
ฮะ
Line TV ก็เป็น
ทีวี
ครับ
3 แอปพลิเคชันที่มาแนะนำกับคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์
ครับ
ก็โดยสรุปวันนี้ก็ได้ข้อมูลสาระครบถ้วนนะครับ
ฮะ
ก่อนทิ้งท้ายไปฝากคำถามไว้ร่วมเล่นเกม
ครับ
ครับผม
นะครับ ก็คำถามง่ายๆนะครับ 10 อันดับนะครับที่เราจัดอันดับแบรนด์มูลค่าที่มีมูลค่าสูงที่สุด1 10 อันดับนะครับ ก็อยากจะถามว่า อันดับไหนนะครับที่ มีมูลค่าแบรนด์ติดอันดับที่ 4 แล้วกัน
อ่า
อืม
อย่างนี้ดีกว่าเพราะอันดับ
อันดับสี่
1 อันดับ 10 ง่ายไปดูว่าอันดับ
เดากันไป
4 เนี่ย เป็นแบรนด์อะไร
อ่า
แล้วมาตอบกัน
เป็นแบรนด์ที่โป้ชอบมาก
ที่ผมชอบด้วยนะครับแล้วก็ไปตอบกันใน
นั่นน่ะสิ ครับ
เว็บไซต์แฟนเพจอะไรครับ
แฟนเพจครับ แฟนเพจ Facebook /catfightgroup นั่นเองครับ
ครับผมและก็ถ้าเกิดท่านใดอยากจะติดตามรายการของเรา
ย้อนหลัง
ย้อนหลัง
ครับ
ไปที่เว็บไซต์
นะครับ ในส่วนของ YouTube ครับ
ครับ
ช่องของเราก็คือ CATCH5 Group Channel
เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะติดตามรายการดีๆ เสียงจากสายลม Special ก็มีแอปพลิเคชันก็ดาวน์โหลดกันไปฟังได้
ครับ ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ก็ทีมงานของพวกเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายรายการแล้ว พวกเราทั้ง 3 คนขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ